สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคย กับชายสายก่อ วันนี้จะพามาดูการหาปลา แบบเดิมๆ ก็คือหว่านแหนะครับ พื้นที่แบบนี้อาจจะดูรกหน่อย แต่เป็นพื้นที่หากินของชาวก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าหาปลายังไง ให้ได้ปลาเยอะที่สุด มาเจอแหล่งละ ยังไง คนหาปลาเยอะ
เต็มบ้านอะ មួយផង
คนหาปลาเยอะ แต่แหอันเดียว
ถ้าคนเยอะ
ดูเหมือนเป็นแอ่งน้ำนะครับ ธรรมชาติ แต่ปลาเยอะ
ไล่ถ้วย
แล้วคอยดูนะครับว่าเขาจะได้ปลาไหม
ได้ดิ
นี่เป็นพรานหาปลาแล้ว คนผมหยิกๆ หน่อยเนี่ย เป็นพรานหาปลาแล้วเนี่ย
สับนี่จะบ้านี่โอ้ยตีคอนทอย
มาแล้ว ดูปลา ดูปลา มุดไปสองที โยนปลามาสามตัวครับ
បោះត្រីមួយនេះ បានណា ថាមើលកន្ត្រកទៅមានត្រីទេ នេះត្រី
เนี่ย สุดหล่อ ไม่ต้องเยอะ แต่พอเพียงครับ
พอเพียง យកទៅសល់ទៅបញ្ចូលទៀត ត្រីមកធ្វើ បាត់ធ្វើ គឺរៀកមួយចាក់ទេ
ปลาขาว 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 ดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้น ทำเลหาปลา เป็นวิถีแบบธรรมชาติบ้านเราแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะไม่ค่อยเห็นละ นอกจากต่างจังหวัด
สับเมียนเซวาទៅដេញអើយ កនថន
ត្រីស
ទីត្រីសាំ អានេះគេហៅปลาអុយ ปลาមានធ្មុង
ปลากระแยง
ปลากញ្ចុះ
หรือภาษาเขมรปลากระจอ
បងទៀសចុះมันมาได้ไหม มันเตี้ยจ้ะ
แหไม่เจอครับ งม นี่เจ้าเงาะในตำนาน งมหาปลาไม่มีแห
<laughs> จำลึกสนายดุเบกำราตโน
เป็นไงครับ ลงหาปลามือเปล่าไม่มีแห
โอ้ขอกี่บานเลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับนี่
แต่โอ้ยขอตามดานเงือบขออันเลย
เห็นไหมงมอย่างเดียวเลยนี่สุดหล่อ งมอย่างเดียวไม่มีแห มุดอย่างเดียว
เอ้ย มื้อไหนแต่จะว่ามา
โผล่ขึ้นมาโยนปลามาอีกแล้ว
ว่าตรงมืดอย่างด้านนู้น
นะครับ
เชื่อทุ่มเอ้ย
วิถีธรรมชาติก็เย็นๆก็หาปลา เช้าถึง 5 โมงก็ทำงาน เย็นมาก็หาปลาเพื่อไปประกอบอาหาร ใครอยู่แถวนี้ก็มาหากินได้นะครับ แต่อย่ากินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหมดไม่มีที่หา
บานเอ้ย
เออ ลือตะ
บานเอ้ย
โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
จัดกีตาม กินพุงตาม